อ๋อตอนนี้ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับโอเคโอเค
อธิษฐานเสร็จแล้วเดินผ่านได้เลยตั้มต้องอธิษฐานก่อน
อุ้ย ให้อธิษฐานตรงนี้นะ ขอให้ถูกร่ำรวยถูกรางวัลที่รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วผมจะกลับมาทำบุญนะครับ โอเคพอออกมาปุ๊บก็มาขอพรเจ้าแม่กวนอิมต่อนะครับ ขึ้นไปไหว้ปะ เอารองเท้าตรงนี้ เอารองเท้าตรงนี้นะจ๊ะ